สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งในช่วงรถเข้าใหม่นะครับรถอะไรเข้ามาวันนี้ต้องบอกเลยว่าสีแดงแรงฤทธิ์มากๆนะผมไม่สีไม่แดงนะครับไม่มีแรงขับโอ้โหต้องบอกอย่างนั้นกันเลยทีเดียวนะผมรถรถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ผมไปปิดให้น้องเรียบร้อยนะผมปลอดภาระหนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะผมนี่คือข้อดีในการมาขายรถให้กับคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ แล้วก็น้องเขาอยากขายรถคันนี้เขาก็โทรมาผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า พร้อมทั้งส่งรูปรถคันนี้มาที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก นะครับพอคุยรายละเอียดกันจบปุ๊บก็ว่าจะไปดูรถที่น้องน้องก็เลยขับรถมาให้ดูที่เต็นท์นะผมที่หน้าร้านเลยทีเดียวก็ได้คุยกันเสร็จเรียบร้อยมาหน้าร้านก็เช็คยงเช็คยอดปิดไฟแนนซ์ให้น้องปลอดภาระหนี้ยินดีด้วยนะครับน้อง นี่คือเจ้า Nissan Fairlady สามเจ็ดศูนย์ Z โต นะครับที่มาพร้อมกับ part ชุดแต่ง nismo วี ทู นะฮะ รอบคันบอกเลยว่าหล่อคันจริงนี่หล่อมากนะคันจริงหล่อมากนะนี่ขนาดยังไม่ได้ขัดสีนะเดี๋ยวขอไปขัดสีชีวันหน่อยนะผมพี่แปรพอดีเพิ่งล้างเสร็จนะผมฝากระโปรงเป็นคาร์บอนนะผมฝากระโปรงคาร์บอนนะ แก้มนี้ก็คาร์บอนนะแก้มคาร์บอนล้อแอดแวนนะครับผม จี ที ขอบยี่สิบ พ่นเบรกแดงด้วยหล่อจริงๆนะผมเข้าจัดฟิตมง fitment ลงตัวจัดๆเลยคันนี้ คันจริงผมบอกเลยหล่อมากนะคันจริงหล่อมากนะคันนี้นี่ดู เอ่อโช้คช่วงล่างเป็นเทอินนะผมแฟกแซด หางหลัง เป็น วาลิสนะผมวาลิสสองชิ้นนะ เป็นคาร์บอนนะผมเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็กันชนท้ายเป็น Nismo นะผมกันชนท้าย Nismo วี ทู มันสวยนะท่อเป็นท่อไทเทนะผมท่อไทเททั้งเส้นนะ ท่อไทเททั้งเส้น ดำตัดแดงเนี่ยโอ้โหหล่อจริง แล้วก็โลโก้ Nismo นะ โลโก้ Nismo อ่า หล่อๆเลยหล่อๆเลยมาดูภายในกันหน่อยซิมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะผมก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนเนาะนี่ครอบคาร์บงคาร์บอนนะมาเต็มเลยใครได้ไปคันนี้บอกเลยคุ้มมากนะผมน้องเขาทำมาให้คุ้มแล้วพวงมาลัย multifunction มี paddle shift นะผม เกียร์ออโต้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ของ สามเจ็ดศูนย์ Z มันจะเป็นเจ็ด speed นะผมเป็นตัวเจ็ด speed ด้วยนะ นี่มีคงมีครอบคาร์บอนนะครับ ครบจบเลยภายในเป็นเบาะหนังสีส้มนะผมคาดกลางด้วยผ้าคันธาร่านี่ สวยๆหล่อๆอย่างนี้เลยมาดูดิมาดูใต้ห้องเครื่องสิมาดูใต้ฝากระโปรงสิมีอะไรกันบ้างนะครับเปิดขึ้นมาว้าบโอ้โหเบานะผมเบาเลยอ่ะเหมือนไล่เบาเลยอ่ะ ไล่เบามันเลยนะฮะ ฝากระโปรงนะผมเป็นของ กาลาดกาลาดแบร์เหรอแบรี่ อ่ากาลาดแบรี่นะผมใช่แล้วนะ เอ่อตัวค้ำเป็น nismo โอ้ตัวตัวค้ำเออค้ำเคิมติดโลโก้นิโก้ nismo มาอย่างหล่อเลยผมฝาเครื่องแดงนะผมเครื่องเป็นเครื่อง สามพันเจ็ดร้อย ซีซีนะผมเครื่อง สามพันเจ็ดร้อย ซีซีนะนี่มีหม้อพักน้ำเป็นมีเนียมด้วยนะตัวเนี้ย ก็เป็น pure carbon เหมือนกัน มีออยเครื่องออยเกียร์ครบเลยน้องลิงดู เฮ้ยผมว่าคันนี้ใครได้ไปนะคุ้มนะคันนี้ น้องก็ทำมาดีนะผมนี่น้องลูกค้าทำมาผมผมก็จะไม่ถอดอะไรนะฮะผมก็จะให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับอ่านี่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 ข้อดีในการมาซื้อรถที่เคียสกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ หล่อๆอย่างนี้ก็ให้ไปหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะนี่ นี่นะผมใครนะฮะที่มี รถจอดไว้ไม่ได้ขับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจติดขัดปัญหาไม่มีเวลาลงขายไม่อยากวุ่นวายใครมาดู หลายคนนะผมอยากจะแบบว่าให้คนมาดูคนเดียวถ้าเขาชอบเขาถูกใจเขาสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยมาหาที่เคออสเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วผมโทรหาผมก็ได้นะลองเช็คลองสอบถามราคากันดูที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะผมส่งรูปรถที่ต้องการอยากจะขายมาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก คันเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะผมนี่คือข้อดีของกู๊ดคาร์รถซิ่งผมไม่มีการขอผ่อนต่อนะครับถ้าผมชอบผมถูกใจผมให้ราคาพร้อมปิดไฟแนนซ์นะลูกค้าก็จะได้สบายใจไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าเออเดือนนี้เขาจะผ่อนให้เราไหมนะครับเราจะผ่อนกุญแจไหมอะไรเงี้ยหมดปัญหานะผมเพราะว่านโยบายกู๊ดคาร์รถซิ่งคือซื้อรถลูกค้าเราปิดให้ลูกค้านะผมลูกค้าก็จะได้สบายใจถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมโอ้โหผมบอกเลยคันนี้หล่อแน่นอนนะฮะเดี๋ยวขอ ขัดสีล้างทำความสะอาดสักหน่อยนึง รับรองว่า มันเด่นนะผมเด่นมากเลยคันนี้โดดเด่นมากเลยแต่งลงตัวดีนะผม Plus nismo วี สอง รอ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  อืมโคตรเท่เลย ต้องขอบคุณน้องลูกค้าจริงๆนะที่ขับรถมาขายให้